นี่ครับโอ้โห ดูครับเนี่ย ดู เนี่ยเสียง โอ้ยับเลยนะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องกัน เนี่ยครับ โอ้โห ทุกคน เละเลยครับยับเลยงานนี้ เครื่องหกห้าหนึ่งดีเซลนะครับสี่สูบดู โอ้โหดูดิแข็งเลยครับเนี่ยตอนนี้ คือหัวฉีดมันน่าจะรั่วครับเนี่ย ครับผมก็สวัสดีครับแฟนเพจBunRaiYonทุกท่าน นะครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาชมเป็นรถเบนซ์นะครับ Mercedes-Benz นะครับ <coughs> นี่ครับ เบนซ์ตัวนี้เป็นเอ่อ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับนี่เป็น อี สองสองศูนย์ นะครับ กับอาการนะครับ อาการเดี๋ยวเรามาดูอาการกัน นะครับ อาการก็ เนี่ยลูกค้ามาเมื่อกี้เลยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่อง นะครับ มีไฟ engine โชว์นะครับนี่ไฟเครื่องยนต์นะโชว์ขึ้นมานะ ในเรือนไมล์นะครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ส่วนไฟแอร์แบ็กนี่ไม่เกี่ยว <laughs> ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ ก็ เมื่อกี้ผมตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วได้ยินเสียงแบบ เสียงไม่ค่อยดีเลยครับหน้าเครื่อง นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เสียงแบบ เสียงน่ากลัวมากเลยนะ นะฮะ เสียงแฟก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 ครับ ดังมาจากไหนเนี้ย ผมคิดว่าเสียงอย่างเงี้ยหัวฉีดน่าจะรั่ว นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ารั่ว รั่วจริงไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ เนี่ยเสียงดังมากนะ ตอนติดเครื่องนะ นี่ครับโอ้โห ดูครับเนี่ย ดู เนี่ยเสียง โอ้ยับเลยนะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องกัน เนี่ยครับ โอ้โห ทุกคน เละเลยครับยับเลยงานนี้ เครื่องหกห้าหนึ่งดีเซลนะครับสี่สูบดู โอ้โหดูดิแข็งเลยครับเนี่ยตอนนี้ คือหัวฉีดมันน่าจะรั่วครับเนี่ย ตัวนี้เป็นเจนสองแล้วนะตัวนี้มีท่อไหลกลับเป็น โอ้อย่างนี้งานงานใหญ่แล้วอย่างนี้แกะออกยากครับถ้ามันรั่วอย่างนี้นะ โอ้โห ยับเลยครับงานนี้หัวฉีด ผมว่าน่าจะต้อง ที่แน่ๆน่าจะมีหัวฉีดเสียสักหนึ่งหัวครับแล้วก็อาจจะมีแหวนรองหัวฉีดนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คความเสียหายเดี๋ยวไปแจ้งลูกค้ากันครับสำหรับสองหนึ่งสองคันนี้ <laughs> ดู ยับมากครับแล้วเสียงดังน่ากลัวนะอย่างเงี้ยนะ เสียงดังน่ากลัวมากนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ลูกค้าอนุมัติมาแล้วครับแจ้งหัวฉีดไปสี่หัวนะ หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็น่าจะมีพวกแหวนรองพวกยาง ยางฝาวาล์วนะครับ นี่ยางฝาวาล์วนะครับ ไม่แท้หมดเลยนะครับแล้วก็มีตัวกรอง กรองดีเซลนะครับกรองตัวนี้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะตัวนี้ของใหม่ แล้วก็มีหัวฉีดสี่หัวที่ ที่แจ้งไปนะครับลูกค้าก็อนุมัติไปแล้วครับเพราะว่ามัน เสียหายชัดเจนเนี่ยของหัวฉีดนะ สี่หัวนะ ก็เดี๋ยวอันดับแรกครับ เนี่ยไม่รู้จะแกะออกยังไงครับเนี่ยแข็งปักเลยเนี่ยมัน มันรั่วนานจัดอ่ะจนมัน กระเด็นขึ้นมาแล้วมันมาอุดอุดอุดจน ละลายแข็งเลยตอนเนี้ย แข็งติดฝาเลยครับเนี่ย ก็เดี๋ยวหาวิธีเอาหัวฉีดออกก่อนครับออกจากฝาวาล์วครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ นี่ครับตอนนี้สกัดออกนะครับเนี่ยดู ต้องแกะผมว่าฝาวาล์วไม่น่ารอดครับ ฝาวาล์วน่าจะต้องเปลี่ยนฝาวาล์วด้วยนะฝาครอบวาล์วตัวนี้ ก็เดี๋ยวเอาหัวฉีดออกครับเนี่ย มันละลายแข็งมากเลยนะ
นี่คือปลั๊กมันครับที่แกะออกมาได้
เนี่ยดูดูปลั๊ก ดูปลั๊ก อันนี้ต้องซ่อมไหมนะครับช่างแฮม
ผมว่า ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าจะต้องเปลี่ยนสายไฟไหมครับ
อ๋อหนักเลยเนาะคันนี้เนาะ
ไม่ลุ้นอ่ะ
ครับ
เออ นี่ ดูครับดูดูจะเอาออกยังไงครับดูครับ ไม่รู้จะโดนถึงฝาสูบหรือเปล่านะต้องลุ้นอีกนะครับ
นั่นแหละ
เนี่ยผมกลัวมากเลยผมกลัวจะโดนฝาสูบด้วยนะครับ
หวังว่าลูกค้าจะเข้าใจนะครับ
เพราะว่าฝาสูบเนี่ยผมว่ามันมันถึงแน่เลยเปิดฝาวาล์วออกมาไม่รู้จะเปิดฝาได้เปล่าถ้าติดฝาสูบนี่เรื่องใหญ่เลย นะครับเดี๋ยวเข้ามาลุ้นกันอีกทีนะครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้หลุดออกมาแล้วนะครับฝาวาล์วนะครับดู
นี่เจนเลย
ไม่ตัวนี้เขา
นี่ดูฝาสูบ
เปลี่ยนเป็นจากเจนหนึ่งเป็นเปลี่ยนเป็นเจนสองหรือเปล่า
ฝาสูบเป็นไรวะพี่
ฝาไม่เป็นไรครับ แต่ว่าต้องทำความสะอาด
เอาเอาอะไรอุด
ชุดนี้ต้องทำความสะอาดต้องอุดอุดแล้วก็คีนพวกนี้ต้องผมต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยดูดไปด้วยเขี่ยไปด้วยครับ
ดู ดูนงดูน็อตตันหมด <laughs> ดูมัน
เนี่ย
มันละลายขึ้นมาครับมัน น้ำมันมันโอ้โห
ไม่
ยับมากเลยครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวมันแข็งติดนะครับเดี๋ยวมาดูฝาวาล์วกันว่าเสียหายไหมกับหัวฉีด
อุดของอาจารย์ที่รั่วแหวนละลายเลย
นี่ครับ หัวฉีดน่าจะไม่รอดนะต้องเปลี่ยนผมที่เปลี่ยนไปสี่หัวที่แจ้งเปลี่ยนมาสี่หัวนะครับเนี่ยสภาพหัวฉีด นะครับ สี่หัวนี่นะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ฝาวาล์วก็ไม่รอดนะครับ มันละลายเลยเนี่ย นะฮะ ใส่ไปเดี๋ยวเสี่ยงไปรั่วข้างนอกครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาของมือหนึ่งหรือมือสองก็ว่ากันอีกทีครับแต่มือสองเราก็มีเก็บเยอะนะเนี่ยดู เนี่ยเรียบร้อยเลยครับเนี่ยข้างๆเนี่ย เรียบร้อยนะครับ มีฝาวาล์วเครื่องหกห้าหนึ่งนะ ก็โอเคก็น่าจะมีเปลี่ยนตัว นี่ครับก็มีฝาวาล์วหนึ่งอย่างหัวฉีดสี่หัว กรองดีเซลนะครับ นี่ครับกรองดีเซลนะครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ของใหม่แท้นะ ก็ยาง ยางฝาวาล์วนะครับแล้วก็หัวฉีดสี่หัวหัวฉีดใช้เป็นของเทียบนะ ฉีดไม่ใช่ของแท้นะ แต่เป็นของใหม่นะครับ ของ ของแท้ผมก็บอกของแท้นะของเทียบผมก็บอกของเทียบนะ นี่หัวฉีด หัวฉีดเป็นเจนสองนะมีท่อไหลกลับนะ เนี่ยถ้าเป็นเจนหนึ่งจะไม่มีท่อไหลกลับนะครับนี่สี่หัวนะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยน เปลี่ยนชุดนี้เดี๋ยวทำความสะอาดฝาฝาสูบก่อนนะครับ
ซองก็ไม่เหมือนเราใส่ได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยครับเดี๋ยว ทำความสะอาดฝาสูบแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที โอเคครับ
พรีเมียมไม่กักอะไรเลย
เนี่ยฝาวาล์วมาแล้วครับ อันนี้ เป็นของมือสองนะครับเราพอมีเก็บครับ หกห้าหนึ่งก็มีเยอะครับ นี่ สภาพก็พอใช้ได้ครับ อันนี้ของเดิมนี่มันใช้ไม่ได้แล้วนะ หนักไปแล้ว <laughs> เนี่ยตรงนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับเสื้อเสื้อสูบไม่เป็นไรนะ ยังใช้ได้อยู่นะครับโชคดีครับ ตอนแรกคิดว่ามัน กินลงไปในเสื้อสูบไปแล้ว นี่ ก็เดี๋ยวปิดฝาวาล์วครับใส่หัวฉีดนะครับแล้วก็ลองมาดูกันครับว่าเสียงหายไหมครับ เสียงที่มันดังฟัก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 นะครับ ต้องมาลุ้นอีกทีครับ รั่วเยอะน่ากลัวมากนะครับอาการนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ เรียบร้อยตอนนี้ ใส่ยางฝาวาล์วใส่ฝาครอบวาล์วเข้าไปแล้วนะครับ นี่ สวยกว่าเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกรองดีเซลด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่หัวฉีดใส่กรองนะครับ ค่อยมาลุ้นกันครับว่าเสียงหายไหมครับรับ W สองหนึ่งสองคันนี้ เครื่องหกห้าหนึ่งดีเซลนะครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วหัวฉีดนะครับนี่ หัวฉีดแต่ละหัวจะมีรหัส รหัสคุมอยู่นะ นี่รหัส รหัสที่ตัวหัวฉีดนะครับเนี่ย จะมีรหัส นะครับ เนี่ยแล้วมีรหัส แต่ละหัวจะมีรหัสไม่ไม่เหมือนกันนะครับหัวฉีด ของเครื่องตัวนี้นะครับดีเซลนะครับ เพราะถ้าเราไม่ใส่รหัสก็ อาจจะติดครับแต่ว่า สั่นครับอาจจะสั่นไฟโชว์อะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามันต้อง coding ตัวรหัสเข้าไปนะครับ ในคอมต้องใช้คอมนะครับไม่มีคอมก็คือจบนะครับ รุ่นนี้นะครับอันนี้เปลี่ยนของใหม่เป็นของเทียบนะครับเนี่ย อันนี้เป็น gen สองนะ นี่หัวฉีด นะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวใส่ท่อใส่รางหัวฉีดโดยกรอกรหัสเข้าคอมนะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่า อาการเสียงดังจะหายไหมนะครับแล้วก็ ไฟเครื่องยนต์จะหายไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับ ใส่ท่อเรียบร้อยใส่รางหัวฉีดเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวใส่ท่อไหลกลับ แล้วก็เอาคอมมา coding ตัวรหัสเข้าไปนะครับรหัสหัวฉีดแต่ละหัวเข้านะครับ โอเคครับตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยหมดสายวงสายไฟ นะครับทำใหม่ให้หมดแล้วนะครับ ไฟซ่อมเอานะสายไฟหัวฉีดนะ ก็เดี๋ยวถึงขั้นตอนการกรอกรหัสหัวฉีดนะครับ เข้าคอมพิวเตอร์เพื่อให้มันรู้จักกับตัวกล่องเครื่องยนต์นะครับไปดูอาจารย์เขาทำ นี่ครับซึ่งอาจารย์เขาจดให้เรียบร้อยครับ ใช่ไหมอาจารย์นี่คือทั้ง ทั้งสี่หัวนะที่อาจารย์เขาจดมานะครับ ที่รหัสที่อยู่หัวฉีดนะ พวกนี้ถ้าเปลี่ยนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องกรอกรหัสนี้ให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวต้องใช้คอม เพื่อกรอกรหัสนะครับเดี๋ยวอาจารย์เขาจะ คีย์ลงคอมนะครับ อันนี้อาจารย์เป็นคนดูแลเองเลยนะครับ <laughs> เนี่ยเขาเข้ามาที่อินตัว หัวฉีดเนี่ย injection นะครับ นี่ adjustment นะครับก็เดี๋ยวมา เนี่ยเขาจะมีให้กรอก ตัวรหัสพวกเนี้ย สี่หัวที่เราจดไว้จากหัวฉีด ต้องให้ตรงสูบด้วยนะสูบหนึ่งเราใส่รหัสนี้ไปใส่ไปกรอกรหัสสามไม่ได้นะรหัสสูบสามไม่ได้นะ ต้องให้สูบหนึ่งรหัสนี้สูบสองรหัสนี้ต้องตรงด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวกรอก ในหัวข้อทิศอินนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์กรอกครับ
อ่านะฮะ A B ถ้าเรามีเครื่องมือยิงนะครับ พวกตัวยิงบาร์โค้ดมันก็จะดีครับ แต่เราไม่มีนะครับ แล้วก็ run ไปเลยนะครับ continue ไป ตรงนี้ก็จะ ให้เราบอกคือป้อนรหัสเข้าไปในสูบหนึ่งนะครับ แล้วก็สูบสองสูบสามตามลำดับครับ แล้วก็ continue แล้วก็ start นะครับเข้า start ตัวนี้นะครับ แล้วก็ continue ตัวนี้ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมจะสมมุติก่อนนะครับอ่า สมมติ continue ปุ๊บเนี่ยค่ามันก็จะขึ้นมานี้ให้อ่า เนี่ยครับสมมุติว่าเรากรอกไปแล้วโอเคมันตรงกันไหมถ้ามันตรงก็ถือว่าจบนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องใส่เข้าไปใหม่นะครับ อันนี้คือสมมุตินะครับ แต่เรายังไม่ไม่ test ให้ให้ให้ดูนะครับ นี่ครับพอหลังจากนั้นก็ continue ไปเลยก็สิ้นสุดกระบวนการนะครับเอาสมมติผมถึง con ปุ๊บนี่ครับกระบวนการก็จะทำ run เข้าไปนะครับ ก็จะนะครับ ซึ่งตัวนี้อันนี้คือสาธิตก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่จริงกันนะครับ นี่ครับ กระบวนการก็ ระหว่างที่มันทำงานอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรมันได้นะครับ กระบวนการเขาก็จะทำจนเสร็จสิ้นเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ รอดูนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับ เขาบอกว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อย no section mode นะครับ เราก็ตอนนี้เราเอาจริงนะครับ นี่ครับเข้าไปนะครับ สูตรหนึ่งนะครับ สอง สองเจ็ดศูนย์ x x ใหญ่นะครับ ต้องเป็นใหญ่อย่างเดียวนะครับ x G S สอง G S Y G Y S สอง T หก ศูนย์ Z เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้
เนี่ยครับก็เดี๋ยวรอให้อาจารย์เขากรอก หัวฉีดทั้งสี่หัวก่อนนะครับแล้วเรามารอลุ้นกันนะครับตอนสตาร์ทครับว่าเสียงหายไหมครับเครื่องสั่นไหมไฟเครื่องโชว์ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้อาจารย์เขากรอกหัวฉีดเสร็จก่อนครับนี่หัวฉีด เดี๋ยวครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีก นี่ครับตอนนี้กรอก รหัสที่เราจดมาเรียบร้อย นี่สี่สูบนะ เขาขีดสี่หัวสี่สูบอันนี้เป็นรหัสตัวเก่าที่ ที่เขายังไม่เปลี่ยนตอนแรกใช่ไหม อันเนี้ยคือรหัสเดิมใช่ไหม เนี่ยพวกเนี้ยรหัสเดิมนะครับอันนี้รหัสที่หัวฉีดที่เราเปลี่ยนใหม่ครับ โอเคเราจะยังไงต่อครับอาจารย์
แล้วก็ continue ไปเลยครับ start นะ
สตาร์ทตัวนี้
start ไปเลย
โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า
นี่ครับ start ไปแล้ว ถูกต้องนะครับ ถูก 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 ถูกหมดเลยครับ start อีกรอบนี้ นะครับ เราก็จะยังไง ถูกอีกไหม ถูกต้องไหม เมื่อกี้มันก็บอกถูกแล้วนะ
อืม
เราก็ con ต่อไปเลย ไปเช็ค fault code แล้วก็เคลียร์ fault ก่อนนะครับ ต่อจากนั้นก็ไปเคลียร์ fault นะครับ เคลียร์ fault code ก่อนนะครับ เคลียร์ fault code แล้วก็ set in ใหม่ไอ้สตาร์ทใหม่นะครับ
เอ้ครับเคลียร์โค้ดนะครับก่อนก่อนสตาร์ทเครื่องนะต้องเคลียร์โค้ดก่อน โอเค เคลียร์โค้ดแบตต่ำเรื่องพวกแบตด้วยผมว่า เออ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสตาร์ทได้เครื่องนิ่งไปนะครับ เคลียร์โค้ดเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ท อันนี้สตาร์ทไล่ไล่เขม่าออกก่อนครับ สตาร์ทไล่เขม่าเพราะว่า เนี่ยถอดของเผาไว้นะสตาร์ทไล่ เอาเขม่าก่อนสตาร์ทจริงครับถอดของเผาไว้ ของเผาถอดถอดไปสี่หัวเลยครับ สตาร์ทไล่ก่อนไล่ นี่ครับตอนนี้อาจารย์กำลังใส่หัวเผากลับนะครับเมื่อกี้ไล่น้ำมันนะ ไล่น้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ตามจริงก็คลายตรงท่อนี่ไล่ก็ได้ครับแต่ว่าอาจารย์บอกเดี๋ยวมันเลอะ <laughs> ไหนถอดออกมาก็เดี๋ยวไล่ทีเดียวก็ไล่เสร็จแล้วเดี๋ยวมาติดเครื่องกันครับ มาลุ้นไปด้วยกันว่า เสียงหายไหมครับเสียงดังตอนแรกนี่ดังน่ากลัวมากนะแล้วก็มีรั่วขึ้นมาเต็มตรงนี้ตรงฝาวาล์วเนี่ยเป็นก้อนขึ้นมานะ คือน่าจะปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ไอ้พวกนี้อันตรายนะหัวฉีดพวกนี้ถ้ามันเสียนะครับถ้ามันรั่วมันฉีดเยอะเกินเงี้ย บางคันถึงกับเครื่องพังได้เลยนะครับ พอฉีดฉีดเยอะเกินไป ลงไปผสมกับน้ำมันเครื่องเงี้ยครับ ก็ทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้นะครับ อันนี้คำว่าแก้ก็เดี๋ยว รออาจารย์ไขหัวเผาเสร็จแล้วมา ติดเครื่องนะครับ มาดูว่านิ่งไหมนะครับ โอเคครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับใส่หัวเผาเรียบร้อยพร้อมสตาร์ทเครื่องครับ เอาเลยครับ ดูครับมาดูครับมาดูครับลุ้นลุ้นติดแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับ นิ่งกริบนะครับเสียงเสียงที่มันมันรั่วนะครับแฟกๆตรงนี้หายไปนะครับ สูบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เครื่องนิ่งไง ดู หัวฉีดสี่หัวนะหัวฉีดใหม่เลยนะ เนี่ยต้องกรอกเลขอันนี้ให้ตรงนะ พวกนี้สำคัญเลยนะเลข นะครับ สำคัญมากๆครับ หัวฉีดเป็นเกณฑ์สองแล้วมีท่อไหลกลับนะครับนี่ โหตอนแรกมานี่สภาพนี่ดูไม่ได้เลยนะครับ สภาพหัวฉีดนะครับ นี่ก็นิ่งนิ่งครับนิ่งครับถือว่านิ่งเลยครับ ดีนะครับ ก็ดีแล้วครับที่ว่าเสียแค่ฝาวาล์วกับหัวฉีดนะครับผมก็คิดว่า โดนยันเครื่องยันฝาสูบนี่โอ้โหเรื่องเรื่องใหญ่เลยนะครับ โอเคพวกนี้ก็เสียตามอายุการใช้งานนะครับหัวฉีดพวกนี้ก็เสียกันบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องหกห้าหนึ่งดีเซลนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟโชว์กันครับไฟเครื่องยนต์ว่าหายไหมนะครับ นี่ครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์ก็หายนะ นี่ครับตอนนี้ไม่มีอะไรโชว์นะนะครับ เรียบร้อยครับก็จบไปที่หัวฉีดสี่หัวนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรครับก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวประกอบรายละเอียดเก็บรายละเอียดข้างหน้าแล้วเตรียมรถส่งลูกค้ากันครับ นี่ โอเคครับ เตรียมรถส่งลูกค้ากันครับ ครับผมก็โอเคครับทุกคน ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ BENZ W สองหนึ่งสอง นะครับคันนี้นะครับ โหน่ากลัวมากครับ เสี่ยงไฟลุกได้เลยนะครับ ถ้ารั่วอย่างนี้นะครับน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วอย่างนี้นะครับ ไฟไหม้ได้เลยนะ อันตรายมากๆนะครับ ถ้าไม่แก้ไขนะโหแล้วลูกค้าก็ทิ้งไว้ซะ โหจนมันแข็งอะครับ ครับคันนี้ก็จบไป โอ้ยสูงเหมือนกันนะครับเพราะเปลี่ยนหัวฉีดทั้งสี่หัวเลยเปลี่ยนให้ ตามจริงก็เสียไม่หมดหรอกครับแต่ก็ ลูกค้าก็เปลี่ยนสี่หัวเลยนะครับ ก็จบไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับหัวฉีดก็หัวละหมื่นกว่าบาทนะครับของเทียบนะ ของเทียบหัวละหมื่นกว่าบาทสี่หัวก็ห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นนะครับแล้วก็มีกรองดีเซลนะครับ ของแท้ก็ประมาณ เจ็ดแปดพันนะครับ แล้วก็ค่าแรงรวม พวกฝาวาล์วนะครับ ฝาวาล์วมือสองเราก็ขายไปสองสามพันนี่แหละครับ แล้วก็ยางฝาวาล์วนะครับรวมเบ็ดเสร็จก็เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับคันนี้ นะครับเครื่องนิ่งกิ๊บนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ก็ ส่งลูกค้าได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจBunRaiYonของเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัย ให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับที่เอารถมาซ่อมที่เรานะครับ ที่ไว้วางใจให้เรา ดูแลให้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้นะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ